โอเคมา สวัสดีครับพบกับรายการเดี๋ยวกูสัมภาษณ์ให้ดูนะครับผมตอนนี้เรานั่งอยู่ โอเคงั้นขอโทษทีงั้นเราคิดที่รายการใหม่งั้นพบกับรายการเดี๋ยวกูสัมภาษณ์ให้ดูนะครับ EP 1เอ้า
เหมือนเดิมเลย
ตลกมากไปสัสมาตอนนี้เราอยู่กับน้องบูนะฮะน้องบูเนี่ยเป็นเด็กฝึกงานที่หลังจากโควิดมาก็มีการจองเขาเรียกว่าจองรอบในการเข้ามาฝึกงานนานมากหรือว่าจองเป็นปีเลยปะ ใช่เป็นปีเลยนะครับผมซึ่งบูเนี่ยเข้ามาฝึกงานได้ทั้งหมดกี่เดือนละก็ประมาณเดือนกว่าๆใช่ปะ ทีนี้เรามาแนะนำตัวดีกว่าว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอาชีพอะไรจริงๆก่อนหน้านี้แล้วเขาเรียนอยู่ปีอะไรเรียนมอะไรเรียนคณะอะไรบ้านอยู่ที่ไหนพ่อแม่ทำงานอะไรนะฮะมาดูกันครับผมเริ่มต้น
ค่อยๆทีละคำถามดีกว่าไหม
มาชื่ออะไรแนะนำตัว
ชื่อบูครับผม
เป็นใคร
เป็นผมนี่แหละครับ
มาจากไหน
บ้านเลยผมอยู่อ่างทองครับเรียนอยู่ม.รังสิตครับผม
ม.รังสิตคณะอะไรวะ
คณะนิเทศครับ
คณะนิเทศ
ครับ
เราได้อะไรจากการเรียนไหม
Adobe นี่ทั้งหมดเลยพี่
โอ้ชิงมะประมาณทั้งหมดกี่ Adobe
ไอ้ DW เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
DW เขาเรียกว่าอะไร
ไอ้ที่เป็นเว็บทำเว็บ
ดี
ซึ่งทำเป็น
ผมจ้างเขา
เอ้าซึ่งมึงทำได้หมดเลย
พื้นฐานได้หมดครับ
อ๋อนี่ทำได้รูมได้
ได้หมดครับ
สอนหน่อย
ทำไมมึงเงียบอ่ะทำไมมึงบอกมึงตัดต่อเป็นอย่างเดียวอะ
ทำไมพี่
กลัวเหนื่อยอ่ะตอนมันมานะฮะมันบอกว่ามันทำได้แค่ Premiere Pro อย่างเดียวนะครับเหตุผลที่มึงบอกว่าทำแค่ Premiere Pro อย่างเดียวไม่ทำอย่างอื่นไม่เป็นเลยเหตุผลคืออะไร
ขี้เกียจครับ
มึงกลัวคนในออฟฟิศจะให้มึงทำงานหนักจนเกินไปเงี้ยเหรอ
เปล่าพี่อยากมุ่งอันเดียวมากกว่า
อ๋อ เหรอ
คือพี่เมีย แก้เกมดี
อยากเกมแล้วมึงเป็นคนจังหวัดอะไร
จะมาอ่างทองพี่
จังหวัดอ่างทองแล้วทำไมถึงเรียนกรุงเทพแล้วไม่เรียนที่อ่างทอง
ของมันสอบไม่ติดอะพี่
มึงสอบที่อ่างทองไม่ติด
เขาไม่รับมั้งพี่
เขาไม่รับคือใคร
ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน <laughs> ไม่สอบเขาไม่ติด
มึงสอบอะไรมึงสอบอะไร
ไอ้ผมถ้าจบจากไอ้อ่างทองเลยผมมาทางกีฬาอย่างเดียวเลยพี่
อ๋อเหรอมึงเล่นกีฬาเก่งด้วย
ก็มันไม่ได้เก่งครับพี่แค่ชอบมากกว่า
กีฬาอะไร
ฟุตบอลครับ
ก็ไม่แปลกใจที่แม่งสอบไม่ติด แล้วมึงเตะบอลเก่งมากไหมวะ
มันไม่ได้เก่งหรอกพี่ผมเล่นกองหลังเหมือนแบบสายสกัดมากกว่า
โอ้สายสกัดคือสกัดฟุตบอล
สกัดคนครับ
ทั้งบอกสกัดน้ำมันกันอะไรนะฮะนะอ่ะในนี้พอหลังจากเรียนเนี้ยเราอีกปีจบเนี่ย
อีกปีเดียวครับ
ตอนนี้มึงเป็นนักเรียนทุนใช่ไหม
มันไม่ได้ทุนนะกู้เขาพี่
กู้ใครมา
กู้กยศกลอครับ
กู้กยศกลอมาทำไมถึงต้องกู้วะที่บ้านเราลำบากใช่ไหม
ครับ ก็ลำบากครับพี่
พ่อทำแม่ทำงานอะไร
พ่อทำช่างตัดผมครับแม่เป็นพวกเกษตร
เห็นว่าพ่อมีทำเก่ากอบพระด้วย
ใส่แบบพวกพระ
ไม่ต้องร้องดิเราเวลาพูดถึงบ้านเราจะรู้สึกเศร้าอ่ะทำไมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เรารู้สึกว่าเราเป็นลูกที่แย่มากใช่ไหม อาทิชู
มีเช็ดชู่ด้วย
ทำไมเราพูดถึงที่บ้านปุ๊บมันจะเริ่มรู้สึกเศร้าใช่ไหมคนเราจะรู้สึกเศร้ามันมีไม่กี่ประเภทหรอกหนึ่งคือทำไม่ดีเขาไว้กับอันเราทำให้เขาผิดหวังเราเศร้าเพราะอะไร
พอผ่านเงินมากกว่า
ฮะ
ไปผ่านมัน
ฮะ
ผ่านเงินนะมั้งพี่
ไปผ่านเงินเขา ผ่านเงินเขาทำไมวะ
ชอบไปซื้อนู่นซื้อนี่
อย่างเช่นซื้ออะไร
ซื้อรถ
ซื้อรถอะไรมา
รถบิ๊กไบค์ครับ
ซื้อรถบิ๊กไบค์มาทำไมเราถึงอยากรถบิ๊กไบค์
ขี่แล้วมันมันดีพี่
หรอขี่มันมันยังไงอาการมันตอนขี่
ในเสียงท่อเป็นไง
เออเสียงท่อ ขออีกทีไหม เอาแบบตอนที่เมื่อกี้คือสตาร์ทรถแต่ตอนที่มึงขับออกไปออฟฟิศดังไง
แบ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 
หรอแล้วนั่นคือความสะใจของมึงที่มึงพอใจมากๆแล้ว
ครับ
แล้วพอเราอ๋อพอมึงรู้สึกว่ามึงตอนทุกครั้งกระแทกเสียงมอไซค์ปุ๊บกระแทกมาปุ๊บเสียง มึงรู้สึกสะใจแต่พอมึง ผ่อนคันเร่งลงมา มึงรู้สึกคิดถึงบ้านแล้วรู้สึกว่าทำให้เขาผิดหวังใช่ไหม พอเสียงเวลาเราผ่อนคันเร่งอ่ะพอเสียงมันบมึงก็รู้สึกแบบแม่เราพ่อเราเราเอาเงินมาผ่านอย่างนี้ใช่ไหมทุกครั้งที่พูดถึงพ่อกับแม่รู้สึกจะร้องไห้ไม่ต้องร้องเนาะทิชชู่อยู่ไหน เช็ด แล้วตอนนี้เราจะแก้ไขปัญหากับเรื่องที่เราไปทำแล้วมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะทำไงได้มึงเอาเงินไปผ่านกับการซื้อบิ๊กไบค์ไปแล้วมึงทำไงต่อ
ระดับแรกคือต้องจบให้ได้ก่อน
จบการเรียน
ต้องจบเรียนให้ได้ก่อนเขาหวังไว้หวังกับเราไว้
โอ้โหพูดเลยนะเศร้า
ลูกคนเดียวด้วยพี่
รถดังยังไงนะ
ไป
เหรอก็คือเขาหวังตอนเราขับมอเตอร์ไซค์เราสนุกแหละแต่พอเราผ่อนคันเร่งเราคิดถึงบ้านแล้วแหละ ใช่ไหมต้องทำให้ได้เขาหวังคิดว่าพ่อแม่จะภูมิใจตอนมึงจบไหม
ไอ้จบอะมันภูมิใจระดับหนึ่งแต่ถ้าจะภูมิใจคือเราต้องมีงาน
ซึ่งงานนี้มึงคิดว่ามึงจะหายังไงตอนนี้มึงก็รู้อยู่งานหายากไหม
ยากดิพี่
มึงว่ากูจะรับมึงทำงานไหม
อันนี้ก็อยู่ที่พี่อะพี่
มึงคิดว่าเหตุผลอะไรกูจะไม่รับมึง
เพราะผมชอบดู YouTube มึง
มึงตัดงานวันละกี่ชั่วโมง
วันหนึ่ง
จะร้องให้ทำไม ตัดงานจริงๆจังๆเลยรวมๆแล้วประมาณกี่ชั่วโมง
ถ้าผมทำจริงๆเลยแบบไม่ยุ่งอย่างอื่นเลยผมทำแป๊บเดียวแหละ
เอาแบบมึงตัดอยู่ที่โปรแกรม Premiere Pro เนี่ยวันหนึ่งเฉลี่ยแล้วประมาณกี่ชั่วโมง
3-4 ชั่วโมง
3-4 ชั่วโมงแล้วอยู่กับ YouTube กี่ชั่วโมง
5-6 ชั่วโมงครับ
แล้วทำไมมึงไม่ตั้งใจเรียนรู้เรื่องการทำงานให้มันดี
ผมแบบเวลาแบบทำมันแบบงานยาวๆผมจะรู้สึกเครียดแล้วคราวนี้ผมก็เลยแบบดู YouTube ผ่อนคลายสักแป๊บ แต่มัน
มีคำถามทางบ้านมา YouTube ที่มึงดูส่วนมากดูอะไร
ดูปลาไหลไฟฟ้าพี่
มีอะไรอีก
ดูอาหารพี่
อาหารอย่างเช่น
เป็ดย่างเป็ดหมูกรอบอะไรพวกนี้
เป็ดหมูกรอบเป็นยังไงวะ
เป็ดแล้วก็หมูกรอบ
เหรอ
พวกข้าวหมูกรอบพวกเนี้ย
มึงชอบมึงอยากกิน
สเต็กพวกเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันดูแล้วมันเพลินดิ
เพลิน
เวลาเขาสับแบบ
เฮ้ยอยู่หน้าขอกล้องไปอยู่ที่หน้าที่ ชอบดูตัวแค่ตอนสับเท่านั้นเอง
มันเสียงปัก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 
เหรอ เสียงปักปักปักเสียงทำเสียงมาดิ
ปัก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 
แล้วเสียงมอเตอร์ไซค์ แล้วทำไมมึงไม่คิดว่ามึงจบมามึงไปเปิดร้านอาหารแล้วสับหมูไปเลยวะ
ผมก็อยากทำนะพี่ผมเคยเสนอแม่ไปแล้วบอกว่าอยากเรียนเชฟแม่บอกมันเปลืองตังค์มึงอย่าไปเลย
แล้วตอนนี้อ่ะ
หนักเหมือนจะหนักกว่าด้วยพี่
เพราะอะไร
เพราะไอ้บิ๊กไบค์เนี่ย
ดังยังไงนะ แล้วมันต้องผ่อนอีกกี่งวด
ตอนนี้ผ่อนมาปีกว่าแล้วพี่
ต้องเหลือกี่ปี
เหลืออีก3 ปีกว่าครับ
งวดละเดือนละกี่เท่าไหร่
7,000ครับ
7,000 บาทได้เงินเดือนจากที่แม่ส่งมาให้เดือนเท่าไหร่
มันแล้วแต่จะหมดก็คือคอไหม
ประมาณเดือนละแม่ส่งให้เดือนละ
6-7,000 เดือน
แม่ส่งเงินมาให้ 6-7 พันแต่ว่าค่าบิ๊กไบค์ 7,000 กว่าแล้วเอาเงินไหนจ่ายค่าห้องค่าเรียนค่ากินอยู่
อันนั้นก็แยกไปอีกทีพี่
แยกไปทียังไงวะ
ก็ค่าห้องก็คือค่าห้อง
กูรู้ค่าห้องคือค่าห้อง สรุปแล้วคือที่บ้านให้มึงเดือนละมาเท่าไหร่
ไม่เกิน 20,000
เดือนละ 20,000 มึงได้เงินเดือนเยอะกว่าพวกน้องพนักงานบางคนอีกนะเนี่ยงั้นเรียนดีกว่าว่าเรียนแม่ง10 ปีเลยไอ้เหี้ยมาทำงานหรอไอ้สัตว์เดือนละ 20,000 แล้วแม่ทำอาชีพอะไรนะ
เป็นเกษตรครับ
พ่อ
พอตัดผมครับช่าง
แล้วพ่อกับแม่เงินเดือนนับรวมกันเดือนหนึ่งพ่อกับแม่ได้เงินเดือนประมาณเท่าไหร่ต่อเดือนคิดว่าเขาหาได้
ก็
จากการสังเกตของมึงอะ
ถ้าพ่อก็น่าจะประมาณ 30,000 กว่าครับ
แม่
แม่ถ้าตอนนี้คือวันไม่ถึง100นะพี่
แสดงว่า 30,000 กว่าให้มึง 20,000 พ่อกับแม่ใช้กันน้ำมันแค่10,000 เดียวเอง จะร้องไห้10,000 เดียวเขาใช้ค่ากับข้าวเขาต้องอดมื้อกินมื้อแม่พ่อต้องอดมื้อกินมื้อแล้วน้ำมันรถต้องทำอย่างอื่นแล้วมึงเอาเงินไป ทำอะไรนะ
ซื้อบิ๊กไบค์
แล้วอย่างนี้พ่อกับแม่ทำยังไงวะ
ก็ มัน
มึงดูข้าวหมูกรอบเป็ดกรอบหมูหันแล้วมึงก็ไปกินอย่างนั้นบ้างปะ
ก็ไม่ยังไม่เคยเลยพี่
เพราะส่วนใหญ่เอาเงินไปทำอะไรนะ
ซื้อบิ๊กไบค์หมด
พรุ่งนี้ขายแล้ว
แล้วงี้จะทำไงอ่ะพ่อเหลือเฉลี่ยแสดงว่าพ่อเดือนหนึ่งใช้ไม่ถึงหมื่นแน่นอนมึงมีพี่น้องกี่คน
ผมคนเดียวเลย
ความหวังนะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าบิ๊กไบค์คว่ำอ่ะ
ตอนนี้ผมพยายามแบบขี่ไม่ไหวแล้วพี่เพราะผมเคยล้มมาครั้งหนึ่งแหละ
แล้วเวลามึงออกจากออฟฟิศไปเสียงบิ๊กไบค์ได้ไง มึงปราดปราดเงี้ยมึงบอกขี่ไม่ไหว
มันเป็นเสียงมันดังเองพี่
เอาเสียงมันดังเพราะมึงทำท่อมา
ใช่พี่
ทำท่อร้านไหนมาแดงบางทรายปะ
ท่อ ร้าน Shopee ครับ
ร้าน Shopee
สั่งมาครับ
แต่งเองฮะ
ครับทำงั้นไม่ได้
มีอะไรจะฝากถึงเด็กฝึกงานรุ่นต่อๆไปไหม
ก็ถ้าอยากมาฝึกที่นี่เหรอพี่
ฝึกงานทั่วไปนี่แหละที่ไหนก็ได้
ก็มันก็แล้วแต่คนนะพี่ถ้าแบบคนที่แบบมีความรับผิดชอบสูงคือมันก็จะวางไว้ทุกอย่างคือดีอะถ้าแบบคนที่อย่างผมนี่ก็คือ
แต่ว่า
บางทีก็วางมั่วบางทีก็วางอะไรก็ไม่รู้นั่งดู YouTube มั่งนั่งทำงานมั่งอะไร
แล้วมึงจะทำยังไง
ก็ต้องวางระบบตัวเองให้ดีอะพี่
เหรอตอนหลังจากนี้จะปรับปรุงตัวละ
ครับผมจะตัดงานอย่างเดียวเลยพี่
เหรอ
พรุ่งนี้ผมจะไม่เข้าเน็ตเลยพี่
เหรอ
ครับ
มึงดึงสายแลนออกเลยนะ
ครับ
โอเคชัวร์
เพราะเดี๋ยว มาดูดงานอันนี้
ดูงานอะไร
ก็มาเข้าเน็ตแถวคอมพวกนี้
อ๋อมันถึงว่าเครื่องนั้นตัดงานแล้วอยากดู YouTube มาดูเครื่องพี่ๆเขา
ครับ
แล้วอยู่กับเครื่องพี่ๆกี่ชั่วโมง
สักเจ็ดพี่ว่าไงพี่
อ่ะทิ้งท้ายฝากทุกคนด้วยว่าการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ในความมุมความคิดของมึงพ่อแม่เขารอความสำเร็จเราอยู่ฮะ
ครับ
อ่ะพูดหน่อยแล้วก็จบด้วยเสียงมอเตอร์ไซค์ทิ้ง
ก็การทำงานคือมันมีท้อบ้างอะพี่
มีท้องได้ไงวะ
<laughs> ไม่หมายถึงแบบท้อแบบเวลาเราทำงานเหมือนแบบเหมือนผมตัดงานเงี้ยบางทีแบบตันปุ๊บผมก็รู้สึกท้อแหละว่ามันจะไปยังไงต่อวะผมก็แก้วิธีแก้ปัญหาของผมก็คือนั่ง YouTube ก่อนแล้วก็ค่อยเปิดมาอีกทีหนึ่งก็คือแบบเราก็เริ่มคิดได้แล้วแบบเฮ้ยตรงนี้ขยับนี้ก็นี้ขยับนี้เพราะถ้าขยับทีเดียวนี่คือสำหรับตัวผมนะผมตันเลยผมต้องนั่งดู YouTube ก่อนครับ
ซึ่ง YouTube ที่ดูนั่นคือดูอะไร
ดูหมูเห็ดเป็ดไก่ดูจับอะไรไฟฟ้าอะไรก็ไปเรื่อยอะไรพี่ครับ
ฝากไว้แค่นี้นะทิ้งไปมอไซค์มาพร้อมโลโก้ <laughs> โอเคไป
สวัสดีครับแล้วอย่าลืมกดติดตามและกด เอาแล้วไง สวัสดีครับและอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ช่องจ่าบูคึกคักด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคารุ ผมอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ช่องจ่าบูคึกคักด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ